ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ สภาพดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้รับจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ คันนี้รถของว่าที่ร้อยตรีดูแลอย่างดีครับ มีคู่มือ book service มีให้ครบๆมีบิลประวัติการซ่อมครบเลยครับ เจ้าของดูแลดีมาก น้ำมันเครื่องก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายไปเมื่อเดือนมีนาคมนี้เอง ใช้ได้อีกยาวๆครับ เป็น Mitsubishi Lancer cedia ปี 2002 สีบรอนซ์ทองสวยงามครับ สีสวย 90%ได้เลย ภายนอกสวยเงางาม ภายในก็สวยสะอาดครับ เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้ อัตรากินน้ำมันแค่ 14-15 กิโลต่อ 1 ลิตรเท่านั้นเอง กินน้ำมันน้อยมากครับ ประหยัดมันมากๆเลย เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็น พร้อมกับเครื่องเสียงชุดเล็กมากับรถครับ เอาไว้เปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงา ภายในสะอาดตามนี้เลยนะครับ เบาะหนังสภาพดีฟูๆเลยครับ ไม่ขาดไม่โทรมไม่ยุบครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกบาน ช่วงล่างยังนุ่มหนึบไม่มีดัง ยางดอกหนาๆใช้ได้ยาว เบาะสะอาดไร้รอยขาด เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับ คันนี้โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลย ภาษีพรบไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ เจ้าของรับผิดชอบการโอนทุกกรณีเลยนะครับ สบายใจหายห่วงได้เลย ส่งต่อในราคาสุดคุ้มเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม หากใครไม่สะดวกไปชม เจ้าของมีบริการวิดีโอคอลดูรถด้วยนะครับ ดูรถกันให้ชัดเจนเลย มีบริการส่งถึงที่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับ แอดไลน์หรือโทรหาเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถสายตรงเข้าไปได้ครับ โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้คันนี้ครับ สภาพดีมาก คุ้มค่า คุ้มราคา คู่มือ book service อยู่ครบ ห้องเครื่องสะอาดครับ บอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนัก ท่านใดสนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ คันนี้คุ้มๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ